ก็สวัสดีครับผมมาพบกับช่องติดตามเกษตรมือใหม่นะวันนี้ก็จะมาอ่ารีวิวบ้านได้มีโอกาสโอกาสกลับบ้านลำปางนะบ้านหลังนี้ก็คือปล่อยโทรมมาไม่มีคนอยู่ครับผมเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องราวกับ อ่า สยองบ้านหลังนี้หน่อยนะครับผมก็ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม โอเคเรามาเริ่มกันเลยก็คือ ก่อนอื่นนะบ้านหลังเนี้ยก็คือก็เป็นหลังใหญ่นะก็ อ่า มันปล่อยทิ้งร้างมา นานมากแล้วก็คือ ผมกับแฟนก็คือก็ไปทำงานกัน ที่ต่างจังหวัดนะชลบุรีครับผมเนี่ยภายในบ้านก็จะฝุ่น ฝุ่นหนามากเพราะว่าไม่ได้ทำทำความสะอาดมาหลายปีแล้วก็คือส่วนมากก็กลับมาก็ทำความสะอาดได้แหละ ครับผมก็ฝุ่นก็ประมาณเนี้ยบ้านไม่มีคนอยู่สภาพไม่มีคนอยู่ ครับผม ก็ส่วนเรื่องเล่าในบ้านหลังนี้นะก็จะ มีเรื่องเล่า แนวๆหน่อยนะก็ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง รอฟังไปเรื่อยๆนะ เกี่ยวกับบ้านหลังนี้ก็ บ้านนี้ก็คือมันจะมีทั้งไม้สักนะส่วนมากจะเป็นไม้สักครับผมก็สภาพโดยรอบบ้านก็คือเป็นบ้านอันนี้เป็นบ้านพี่ชาย เป็นบ้านพี่ชายก็เพื่อนบ้านแล้วบ้านใกล้ๆ ครับผม ก็ ตอนนี้ก็ สภาพเท่าที่เห็นนะมัน สกปรกฝุ่น ก็เดี๋ยวก็วันนี้ก็จะทำความสะอาดครับผมก็ ส่วนนี้ก็เป็นรูปแฟนผมนะ เป็นรูปแฟนตอนนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่นะ <laughs> ก็สภาพ ตอนอ่า คบกันใหม่ๆตอนอยู่ด้วยกันใหม่ๆก็อ่าสภาพนี้นะแต่ปัจจุบันก็คือ ก็เปลี่ยนไปเยอะ เยอะถึงเยอะมากที่สุดอะ <laughs> ก็ อย่างว่านะก็ต้อง จะเปลี่ยนไปตามสภาพไงก็อยู่ด้วยกันไป ก็นี่ครับผมนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนะ อันนี้เป็นห้องนอนเป็นห้องนอนที่หนึ่ง ฝุ่นเยอะมาก อ่าสำหรับส่วน อ่าเรื่องเล่านะเรื่องเล่าก็คือ อ่าพ่อตาแม่ยายแล้วก็พี่ชายก็ อ่าได้เสียกันไปหมดแล้วนะสำหรับบ้านหลังนี้ อ่าก็คือ ก่อนหน้านั้นนะก็คือยังไม่ได้แต่งงานอะไรกันก็ อ่า มานอน มานอนบนบ้านหลังนี้ ก็มันก็ มีเรื่องขนหัวลุกหน่อย ก็อย่างว่านะก็บ้านคนตายก็ มีโฉบโฉบเฉียวเฉียวมาให้ได้สัมผัสมาให้รับรู้กัน พอประมาณแต่ก็ผมก็ อยู่ได้ไม่เป็นไร ก็ส่วนเรื่องเล่านะที่อ่า ชวนคนชวนขนหัวลุกหน่อยนะก็คืออ่าที่บอกก่อนหน้านั้นคือยังไม่ได้แต่งงานกัน ยังไม่ได้แต่งงานกันก็อ่าเรายังว่านะก็เป็นหนุ่มก็ มาเที่ยวมาเที่ยวบ้านเขา แต่ พ่อตาแม่ยายอ่ะน่ะได้เสียไปหมดแล้ว แต่คราวนี้ประเพณีทางเหนือคือก็ต้องมีการอ่าอะไรเขาเรียกอะไรนะ มาสู่ขอมาอ่าเสียผีอะไรกันก่อนประมาณนั้นอ่ะ อ่าก็ ยังไม่ได้มีการทำพิธีอะไรมากมายก็คือก็มาเที่ยวเฉย แล้วก็ อ่าทำการ กางมุ้งนอนบนบ้านด้วยกันนะสองคนตามประเพณีแล้วคือยังไม่แต่งงานกันเนี่ยคือห้ามนอน ห้ามนอนด้วยกันนะ ทางเหนือนะ ก็ ส่วนทางภาคกลางนี่ อ่าไม่ซีเรียสเท่าไหร่ ทางเหนือนี่ยังไงต้องมีการทำพิธีทำการเสียผีก่อนถึงจะ อ่าร่วมนอนห้องเดียวกันได้อ่าก็คือก็ที่จะเล่าก็คือก็ อ่าที่มาก็มีอยู่เหตุการณ์นึงก็คือมานอน มานอนร่วมกัน นะมุ้งเดียวกัน อ่าแล้วก็คือตกดึกนะตกดึกก็คือช่วงนั้นเป็นช่วง ช่วงหน้าหนาวช่วงปีใหม่พอดีก็มาเที่ยว แล้วก็ นอนในมุ้งด้วยกัน ตกดึก มัน พื้นบ้านอ่ะบ้านเป็นพื้นไม้พื้นไม้อยู่แล้วนะ และส่วนที่นอนก็คือก็เป็นอ่าที่นอนอ่าเป็น ที่ ที่นอนนะนะนุ่มๆนะ <laughs> อุ่นๆแต่พื้นบ้านเนี่ยช่วงหน้าหนาวลำปางช่วงปีนั้นอ่ะหนาวมาก แล้วก็พื้น พื้นบ้านเนี่ยมันจะ เป็นไม้แล้วมันก็เย็นๆมาก เย็นมากก็คือ เรื่องเล่าก็คือว่าอ่าช่วงกลางดึกนอนอยู่เนี่ยปุ๊บ อ่าส่วนผมอ่ะ ส่วนผมไม่ ไม่รู้สึกตัวนะผมก็นอน อ่าส่วนแฟนก็คือ อ่าห้องแรกอ่ะที่ที่รีวิวให้ดูนะคือห้องนอนแรกห้องนอนแฟนก็คือ อ่าปกติเขาจะนอนห้องนี้ แล้วก็ แต่วันที่นอนด้วยกันก็คือก็นอน หน้าห้องหน้าห้องนอนกางมุ้งนอนหน้าห้องนอนไม่ได้เข้าไปนอนในห้อง อ่าก็คือ ก็ มี อ่า น่าจะพ่อตาแม่ยายละเขาก็เล่าว่า นอนอยู่ในมุ้งนอนอยู่ในมุ้งนะนอนอยู่ดีๆ นอนอยู่ดีๆกลางดึกก็ ไม่รู้สึกตัวอะไรก็ รู้สึกว่ามีคนลาก อ่ามีคนอ่ะ มาจับอ่ามาจับแขนจับขาเนี่ยลาก ลากเพื่อที่จะ ให้ไปเข้า ที่ห้องนอนนะ ห้องนอนตัวเองอ่ะคือประมาณว่าไม่ให้นอนกับผมอ่ะ ก็ พอ พอถูกดึงถูกดึงแขนดึงขาไปนะพอหลุด หลุดจากมุ้งเข้าไปหลุดจากมุ้ง หลุดจาก ที่นอนที่นอนอุ่นๆ อ่าก็คือตัวเข้าไปสัมผัสกับ กับพื้นไม้นะพื้นไม้ที่ในช่วงหน้าหนาวอ่ะเป็นพื้นไม้ที่แบบ มันจะเย็นมาก อ่าก็คือถูกลากเข้าไปจนถึง อ่าหน้าประตู ห้องนอนแล้ว อ่าแล้วก็ รู้สึกตัวว่า อ่ามันเย็นเพราะว่า อ่า ผิวหนังเราไปสัมผัสกับพื้นกระดานนะนะมันเย็นช่วงหน้าหนาว อ่าเลยรู้สึกตัวว่า อ่าเข้ามา ถึงนี่ได้ยังไงทั้งๆที่นอนอยู่ในมุ้ง ทั้งๆที่นอนอยู่ในมุ้งตัวเองไม่ได้นอน อ่าอยู่ตรงนี้ครับผม ก็ อ่าแล้วตื่นเช้ามาอ่าเขาก็มาเล่าให้ฟังนะ แต่ ผมนอนอยู่ผมก็ ก่อนหน้านั้นหลังจากนั้นมาเรื่อยๆก็มาพักก็ ได้ยินแค่ เสียงนิดๆหน่อยๆนะแต่ก็ไม่ได้ เห็นอ่า เป็นตัวเป็นอะไร ก็ และสำหรับคนที่อ่า จิตอ่อนเนี่ยนะกลัวเนี่ยกลัวในเรื่องเนี้ยก็ ผมว่าอยู่บ้านนี้ไม่ได้นะเพราะว่า สภาพบ้านเนี่ยก็คือ ก็ ทรุดโทรมมาก ก็ อย่างว่านะคน ที่ไม่ได้คลุกคลีกับบ้านหลังนี้มาก่อนถ้าเห็นสภาพบ้านก็คืออ่าร้อยเปอร์เซ็นต์นอนไม่ได้แน่นอน ครับผมก็ เรื่องเล่าก็ประมาณนี้ครับผม แต่ ที่ แต่ที่อ่ามีเสียงมีอะไรก็ นิดๆหน่อยๆไม่มีอะไร ไม่ได้มาให้เห็นจริงๆจังๆครับผมก็อยู่ได้ผมอยู่ได้ ผมก็ยังไงก็ ฝากติดตามดูในคลิปรีวิวทำความสะอาดบ้านล้างบ้านหน่อยนะครับผม ก็ ฝากกดติดตามช่องกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ